สวัสดีครับ ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ดื่ม พิคโคโลลาเต้เท่าไหร่นะครับ กาแฟ ร้อนพิคโคโลนะครับ ก็เป็นกาแฟ คล้ายๆกับลาเต้ ลาเต้ร้อนนะครับ แต่ว่าแตกต่างกันที่จะเข้มข้นกว่านะครับ เพราะว่า ปริมาณกาแฟเพิ่มขึ้น แล้วก็ปริมาณนมน้อยลงนะครับ ฉะนั้นก็เลยทำให้กาแฟนั้นพิคโคโลลาเต้นั้นเข้มกว่าลาเต้ปกตินะครับ ลองทำดูครับ ปริมาณกาแฟเท่ากันนะครับ เป็นกาแฟตัวเดียวกัน แต่ต่างกันที่ ภาชนะหรือต่างกันที่แก้วที่เรานำมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณนมหรือปริมาณกาแฟ ตามจริงแล้วก็แตกต่างกันนะครับ กาแฟค่อนข้างใหม่นะครับ แก๊สเยอะ ครีมมาก็เลยเยอะ แก้วเล็กก็ทำหัวใจเล็กๆได้นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยฝึกเท่าไหร่ ข้อมือก็แข็งไปหมด นี่คือพิคโคโลลาเต้ครับ ใช้ได้ครับ เป็นกาแฟที่เราขายนะครับ บราซิลเซเลโดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ กาแฟคั่ว อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กิโลละ หกร้อย บาทนะครับ ไม่ว่าจะนำมาเป็น ดีไซน์เป็นกาแฟพิคโคโลหรือกาแฟลาเต้ ร้อนหรือเย็นอเมริกาโน่นะครับ ก็อร่อยนะครับ แนะนำครับ กาแฟคั่วกลางกิโลละหกร้อยบาท สนใจ inbox สอบถามหรือโทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สวัสดีครับ